ไปพี่เขาทำงาน
ดูนะไอ้อ้วนมันมานั่งเป็นกำลังใจพี่พลอย ไหนพี่พลอยอ่ะทำการบ้านให้ลูกไหนถึงไหนละ
จับหัวมันไว้นิ่งๆอยู่ค่ะ
Number อะไรคะ
ไม่ยอม ไม่ยอม ตุบ
ใส่เครื่องหมายอะไรมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ ใช่ไหมลูก
ค่ะ ตูบ
ไหนจับหัวไว้เหรอ
เดี๋ยวถึงเวลาตัวเองเรียนหนังสือนะคอยดูนะซัน
ตุบ
มาแล้วให้กำลังใจดีมากเลย
ตุบไว้ก่อน ไม่เป็น
พลอยเอามือออกมาลูก
ต่อมาค่ะ
มาเร็วน้องพลอย
แล้วกล่องนั้นดูไหนอะซัน
พลอยมาเร็วถึงหน้าไหนละอันนี้ถูกต้องปะเนี่ย13 น้อยกว่า 17 17มากกว่า12
ไม่เป็นถ่ายคลิป
14มากกว่า11 13น้อยกว่า16โอเคมาฝั่งนี้ มาพลอยมานี่เร็วลูกมานี่เลย ดูซิเขาให้ทำอะไร
แต่คิดเป็นเขียนเลขที่หายไป
ไม่ใช่ นี่บอกว่า counting forward by one counting backward by one คืออะไรรู้ไหม forward คือเขียนไปข้างหน้า ทีละหนึ่ง เข้าใจไหม counting backward back คือย้อนหลัง ทีละหนึ่ง นับขึ้นกับถอยหลัง โอเคไหม อย่างละหนึ่ง เร็ว ตั้งใจลูก
เข้าใจ